สาวก Nissan Juke นะคะ บอกเลยห้ามพลาดวันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ สดๆร้อนๆเลยสีแดงเจ็บๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ Nissan Juke เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว V นะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาสุดพิเศษค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่จะผ่อนไฟแนนซ์นะคะคันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าผ่อนน้อยคุ้มค่าได้รถปีใหม่ แล้วก็ไม่ช้ำไม่โทรมสีสวยๆเจ็บๆแบบนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ อยากจะนำเสนอมากๆเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ สีแดงเดิมๆทั้งคันแบบนี้นะคะ โลโก้นิสสันนะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ จะครอบด้วยโครเมียม ตัวสีดำด้านบนแบบนี้นะคะ จะเป็นสีดำ piano black มาพร้อมกับไฟดวงใหญ่ๆกลมๆโตๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ กระจังหน้าของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย ด้านในจะเป็นสีดำเข้มตัดกับสีตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะมา ในส่วนของด้านข้างเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆของนิสสันเขาเองเลยนะคะ เป็นแม็กลายใหม่ให้กลืนกับสีตัวรถเลยนะคะ เป็นแม็กของนิสสันเขาเองนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด เดิมๆยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวใหม่ๆนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยด้านล่างของเขานะคะ ชุดแต่งสีดำนะ ตัวเปิดของเขานะคะ มีตัวกันกระแทก มี keyless ให้แล้วเรียบร้อย กันสาดเดิมๆของนิสสันเขาเอง ตัวเปิดของเขาก็จะพิเศษนิดนึงนะ ไม่เหมือนใครนะคะ ก็จะมีตัวกันกระแทกของจุ๊กเรียบร้อย จะเป็นสีแบบโครเมียมโครเมียมนะคะ กันรอยนะ ตัวเปิดของเขาจะอยู่ด้านบน ด้านในค่อนข้างสวยเลย เป็นเบาะสีดำสลับแดง แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูด้านหลังกันก่อนดีกว่าค่ะมา ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟก็คือแบบขับอยู่บนท้องถนนไม่เหมือนใครแน่นอนโลโก้นิสสันนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ Nissan Juke นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ สองจุดที่ให้มานะ มีกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวท็อปตัว V เดี๋ยวเราลองดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่ากว้างขวางมากสำหรับตัวนี้นะคะ ช่องใส่ของทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติอุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างมีครบ ไม่ช้ำไม่โทรมจุของบรรจุของนะคะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ หกสิบ สี่สิบ นะที่เขาให้มาสำหรับคันนี้นะคะ จุของจุคนบอกเลยว่าจุใจแน่นอน ใครที่หานิสสันที่ไม่อยากได้เป็นเก๋งก็แนะนำเป็น SUV คันนี้ละกันขนาดกลาง เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างปะค่ะ มาค่ะ เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าตัวปี สองพันสิบเจ็ด อย่างแรกเลย push start แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านในของเขาก็จะเป็นสีดำสลับแดงนะคะ เหมือนกับด้านนอกเหมือนกันนะ จะเป็นสีแดงแล้วก็ชุดแต่งต่างๆของเขาก็จะเป็นสีดำ อันนี้ก็แบบลงตัวดีไซน์มาแบบทันสมัยเลยนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้โดดเด่นแน่นอนบนท้องถนนและที่สำคัญราคานะคะ บอกเลยพิเศษสุดๆเลย คอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวจุกเองเขาก็จะมีโค้งเว้าตามภาษาของตัวรถเขาบอกเลยว่าดีไซน์มาแบบเก๋ๆลงตัวไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ทุกอย่างฟังก์ชันนะคะ อันนี้ได้มาเดิมๆจากศูนย์ จอแบบทัชสกรีน นะคะอันนี้ก็ได้มาเดิมๆจากศูนย์นะคะ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลยนะคะ โหมดต่างๆ เลือกใช้งานได้เลย เลื่อนลงมานิดนึงจะเป็นโหมด Air Auto นะคะ ที่เขาให้มาช่องใส่ของเล็กๆนะคะ ด้านล่างได้มาเป็นเกียร์ออโต้ คอนโซลกลางของเขาก็จะเน้นเป็นสีแดงนะคะ บอกเลยว่าพลาสติกสวยมากและที่สำคัญไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้าดูค่ะ คือเรียบร้อยมากเจ้าของเดิมนะคะ ค่อนข้างที่จะทนุถนอมเลยนะ ช่องใส่ของใส่แก้วน้ำนะคะสองช่องนะคะ ด้านข้างแล้วก็นี่เลยที่พักแขนนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยช่องใส่ของตรงนี้ปกติเลยนะคะ ดูด้านหน้าบ้างดีกว่า พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ทรงสปอร์ตสามก้านแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าดูดีไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งานมาไม่เยอะ รถแบบสวยดูดีและการมีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราดูตัวเบาะบ้างดีกว่า อันนี้ก็ดูแลกันแบบง่ายๆเลยได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงสลับดำนะคะ ลงตัวแบบทรงสปอร์ต เบาะนะคะห่อหุ้มสรีระนี่มีปีกด้วยนะ เป็นแบบ bucket seat นะคะ ดีไซน์มาแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ด้านบนไม่ช้ำไม่โทรมทุกอย่างใช้งานได้ปกติ นี่เลย ตัวเป็นม่านบังแดดนะคะ ให้มาค่อนข้างใหญ่เลยแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์ <laughs> นะคะอ่ะด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะเดี๋ยวพาไปดู มาค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะนะ ตัวเบาะนะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยค่ะไม่ติดหัวไม่ชน พื้นที่เขาค่อนให้มาค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าตัวรถเขามันจะออกอ้วนๆนิดนึงนะคะ ด้านบนมันก็เลยดูโป่งๆนะคะ ไหนจะในส่วนของกระจกที่แบบรอบคัน แล้วก็ตัวกระจกหลังค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยดี ตัวเบาะหนังสีแดงเหมือนกันนะคะ สีแดงสลับดำอันนี้ก็พามาดูด้านหลังก็จุคนได้แบบได้เลยแหละ เพราะว่ามันเป็น เอส ยู วี อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ลูกค้าจุของจุคนคันนี้ตอบโจทย์หารถราคาประมาณ สามแสน คันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครเป็นสาวก Nissan Juke หรือว่ากำลังหารถใช้งานนะคะ จะเป็นรถคันแรกหรือรถเสริมในครอบครัวคันนี้นะคะ บอกเลยว่าแนะนำมากๆ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Nissan Juke เครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซิน ตัว V ตัวท็อปสุดนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าราคาโคตรพิเศษนะคะ เข้ามาชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย